วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเทพวัชรบัณฑิตหลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์จากพระราชปริยัติกวีเป็นพระเทพวัชรบัณฑิตปริยัติศาสนกิจดิลกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดปากน้ำพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูปคือพระครูปลัดพระครูวินัยธรพระครูสังฆรักษ์พระครูสมุและพระครูใบดีกา พระเทพวัชรบัณฑิตมีนามเดิมว่าสมจินวันจันทร์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม หลังสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ได้บรรพชาที่วัดกวางงอยจังหวัดบุรีรัมย์และอุปสมบทที่วัดปากน้ำเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีพระธรรมธีรราชมหามุนีปัจจุบันคือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายานามว่าสัมมาปัญโยโดยสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคจากสำนักเรียนวัดปากน้ำในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมทั้งสำเร็จการศึกษาปริญญาศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชามัธยมศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาบาลีและพระพุทธศาสนามหาวิทยาลัยพาราณสีรัฐอุตตรประเทศอินเดีย นอกจากนั้นยังมีผลงานวิจัยงานประพันธ์งานแปลและงานเรียบเรียงมากมายอาทิงานวิจัยเรื่องการศึกษาวิเคราะห์แก่นธรรมจากชาดกและหนังสือเรื่องไตรสิกขากับการพัฒนาชีวิตโดยได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์เสมาธรรมจักรประเภทส่งเสริมการศึกษาพระพุทธศาสนาสาขาการแต่งหนังสือทางพระพุทธศาสนา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเลขานุการแม่กองบาลีสนามหลวงอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมีตำแหน่งทางวิชาการเป็นศาสตราจารย์สาขาวิชาพระพุทธศาสนาสำหรับลำดับสมณศักดิ์ได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระศรีคัมภีรยานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชปริยัตกวีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพวัชรบัณฑิตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่